สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้า รายงานของผมทุกวันเป็นเสมือนเรียลลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันอย่างไร เอเชียอ่วมคลื่นความร้อนโจมตีหนัก สะท้อนโลกจะป่วนสุดขั้วหนักขึ้น มาดูกันว่าถ้าเอลนิโญจบลง แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอุณหภูมิโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเย็นลงเลยหรือไม่ ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้พบกับ ยู เอ็น Global Compact ประเทศไทย จะมาชี้หนทางสู่ความยั่งยืนที่มากกว่าจะพูดแค่ climate change ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงปลายเดือนที่เป็นช่วงที่ร้อนสุดของฤดูกาล เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความร้อนในช่วงเวลานี้ของเอเชีย ซึ่งก็คือภูมิภาคที่มีประเทศไทยของเราอยู่ด้วยนี้กำลังส่งสัญญาณอันตรายอย่างไร เมื่อเหตุการณ์คลื่นความร้อนสุดขั้วตามที่ต่างๆในเอเชียกำลังฟ้องว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกำลังทำให้คลื่นความร้อนบนโลกใบนี้เกิดยาวนานขึ้นบ่อยขึ้นและมีความรุนแรงมากขึ้น ร่องรอยจากสภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกกำลังปรากฏชัดเจนในภูมิภาคเอเชียด้วยคลื่นความร้อนขั้นรุนแรงที่ถาโถมและโหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ครับส่งผลให้หลายประเทศต้องประสบกับอุณหภูมิสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์และเผชิญกับภาวะวิกฤตร้อนหนักอย่างน่าวิตกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนและขนาดไหนอย่างไรนะครับเริ่มจากภาพรวมคลื่นความร้อนรุนแรงมหึมาได้โหมเข้าใส่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำให้บางพื้นที่มีอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่งผลให้โรงเรียนนับพันแห่งในหลายประเทศต้องปิดชั่วคราวเพื่อป้องกันอันตรายต่อนักเรียนครับไล่เรื่องของความร้อนแต่ละประเทศนะครับหนักสุดก็คือน่าจะเป็นประเทศไทยของเราเนี่ยครับประเทศไทยมีรายงานผู้เสียชีวิตจากโรคลมแดดหรือ heat stroke ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนปีนี้อย่างน้อย สามสิบ รายแล้วนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้เตือนระวังอันตรายจากความร้อนขั้นรุนแรงหลังจากที่ภาคเหนือของไทยมีอุณหภูมิเกิน สี่สิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานอกจากนี้ก็มีถึง ยี่สิบสอง พื้นที่ในประเทศไทยแล้วนะครับที่ทำสถิติมีอุณหภูมิสูงสุดใหม่ที่ร้อนกว่าปีที่แล้วด้วยต่อมาที่เมียนมาครับรายงานอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ยเดือนเมษายนถึง สามถึงสี่ องศาเซลเซียสเลยนะครับและคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่เมืองมันดาเลจะพุ่งสูงถึง สี่สิบสาม องศาเมื่อวานนี้ด้วยไปที่อีกประเทศก็คือกัมพูชาครับมีการเตือนอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียสในบางพื้นที่ในสัปดาห์นี้เช่นกันนะครับกระทรวงสาธารณสุขกัมพูชาแนะประชาชนให้เฝ้าระวังสุขภาพจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนี้ครับ ส่วนที่เวียดนาม อินเดีย และบังคลาเทศก็มีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะสูงเกิน สี่สิบ องศาในสัปดาห์นี้ด้วย มีรายงานประชาชนประสบกับภาวะเครียดจากสภาพอากาศร้อนจัดและชื้นอบอ้าวนี้นะครับสำหรับที่ฟิลิปปินส์ครับมีการสั่งงดการเรียนการสอนในโรงเรียนรัฐบาลทั่วประเทศ สอง วันนะครับหลังกรุงมะนิลาเมืองหลวงนั้นเผชิญกับวันที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ สามสิบแปดจุดแปด องศา สาเหตุก็เพราะว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ไม่มีเครื่องปรับอากาศครับทำให้นักเรียนต้องทนเรียนในห้องเรียนที่ร้อนอบอ้าวนี้ไม่ไหวครับนอกจากนี้มีรายงานด้วยว่าผู้คนต่างพากันหลั่งไหลไปหาที่ระบายความร้อนในที่สวนสาธารณะห้างสรรพสินค้าที่มีเครื่องปรับอากาศสระว่ายน้ำและแหล่งพักผ่อนต่างๆนะครับขณะที่บังคลาเทศครับก็มีการปิดเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ล่าสุดได้กลับมาเปิดเรียนแล้วแม้ว่าสภาพอากาศจะยังคงร้อนจัดต่อเนื่องไปอีกสามวันข้างหน้าผู้ปกครองจึงยังวิตกกังวลเรื่องสุขภาพของบุตรหลานที่อาจจะเจ็บป่วยจากความร้อนได้ครับส่วนสำหรับอินเดียนะครับการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ทั่วประเทศก็ยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางอากาศร้อนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนับล้านคนต้องเข้าแถวรอลงคะแนนกลางแจ้งท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดและแดดแรงคณะกรรมการการเลือกตั้งของอินเดียต้องจัดตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อติดตามผลกระทบจากคลื่นความร้อนครั้งนี้ด้วยครับ นี่คือสถานการณ์ความร้อนที่เกิดขึ้นตามที่ต่างๆในเอเชียในช่วงเวลานี้ที่ผมรวบรวมขึ้นมานะครับที่บอกถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่สะท้อนเห็นว่าภาวะโลกร้อนได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งองค์การสหประชาชาติก็ได้เปิดเผยรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าทวีปเอเชียกำลังมีอัตราการเพิ่มขึ้นของความร้อนที่รวดเร็วกว่าค่าเฉลี่ยโลกเลยครับและกำลังสอดคล้องกับข้อค้นพบจากการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์นับร้อยชิ้นที่ชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนำไปสู่คลื่นความร้อนที่ยาวนานขึ้นบ่อยขึ้นและรุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับ แบบนี้เราจะอยู่กันอย่างไรก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าที่โลกร้อนขึ้นไม่หยุดนั้นก็มาจากปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นในทุกวันนี้เราจึงต้องช่วยกันปรับวิถีชีวิตใหม่ด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับเพราะว่าจะเป็นหนทางให้มนุษย์ทุกคนซึ่งก็รวมถึงคนไทยด้วยนะครับรอดจากสถานการณ์ที่มีสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานแบบนี้ได้และนี่คือเหตุผลที่ผมต้องให้คุณผู้ชมรักโลกด้วยสองมือของเราและ Go Green ไปด้วยกันครับ และเมื่อเราทราบอีกเช่นกันนะครับว่าขณะนี้ปรากฏการณ์เอลนิโญที่กระทำกระทำกับต่อโลกนั้นกำลังจะใกล้สิ้นสุดลงไปแล้วจึงน่าสนใจที่จะมาตามต่อนะครับว่าความร้อนที่เราเผชิญกันอยู่นี้จะหายไปเลยหรือไม่แล้วจะทำให้โลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เย็นลงด้วยหรือเปล่านะครับ เมื่อปีที่แล้วโลกได้เผชิญกับสถานการณ์ที่เป็นปีที่ร้อนสุดเป็นประวัติการณ์แซงหน้าสถิติที่เคยเป็นปีที่ร้อนสุดก่อนหน้านี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปแล้วนะครับจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นครับโดยมีเอลนิโญเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความร้อนสูงสุดใหม่ในปีที่แล้วซึ่งโดยปกติแล้วเอลนิโญมักมีเหตุผลที่ทำให้โลกร้อนขึ้นในปีถัดไปนะครับจึงนำมาสู่คำถามว่าแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควรจะร้อนกว่าปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก หรือจะเย็นลงเลยเมื่อเข้าสู่ลานิญาในช่วงปลายปีครับอย่างไรก็ตามองค์การโนอาได้ระบุว่ามีโอกาสถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่โลกจะเข้าสู่ภาวะที่เย็นลง หรือที่เรียกว่าลานิญานี้ในช่วงครึ่งปีหลังครับแต่นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามีปัจจัยอีกหลายอย่างครับที่จะมีผลต่ออุณหภูมิโลกไม่ใช่แค่เปลี่ยนเป็นลานิญาเท่านั้น อันดับแรกก็คือการลดลงของอุณหภูมิจากภาวะลานิญาอาจจะไม่มากพอที่จะทำให้โลกเย็นลงมากนักนะครับเนื่องจากว่าบรรยากาศของโลกเรานั้นมีการสะสมตัวของความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์มาแล้วนะครับต่อเนื่องมาหลายปีด้วยขณะที่หนึ่งในปัจจัยเสริมที่ทำให้ปีที่แล้วร้อนขึ้นผิดปกติก็คือสภาวะอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่ร้อนขึ้นกว่าปกติและก็การลดลงของละอองลอยหรือแอโรซอลที่จะเป็นส่วนสำคัญในการสะท้อนรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์กลับไปสู่อวกาศครับแต่การที่อุณหภูมิในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแม้ว่าจะร้อนทำสถิติต่อนะครับแต่ก็ร้อนขึ้นไม่มากจึงมีความเป็นไปได้ว่าเมษายนอาจจะเป็นเดือนสุดท้ายที่โลกจะมีการทำลายสถิติอุณหภูมิสูงที่สุดต่อเนื่องก็ได้นะครับ ดังนั้นแม้ว่าภาวะเย็นลงของลานิญาอาจจะเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคาดการณ์ว่าโดยรวมแล้วปีนี้ก็ยังคงร้อนกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเคยเป็นปีที่ร้อนสุดมาก่อนหน้าอยู่เดิมนะครับเนื่องจากว่าในช่วง แปด ปีระหว่างเอลนิโญสองรอบสุดท้ายอุณหภูมิโลกก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทำให้แนวโน้มอุณหภูมิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นอาจจะร้อนเป็นอันดับ หนึ่ง หรือ สอง รองจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นะครับ ผมยังคงชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์นะครับเพื่อย้ำให้เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่ครับและผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเครือข่าย Go Green กับททบห้าเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันครับ และสำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เหมาะกับคุณผู้ชมหลายท่านที่ทำธุรกิจของตนเองนะครับเพราะว่าเราจะมาเปิดมุมมองใหม่การนำภาคธุรกิจของท่านไปสู่ความยั่งยืนอย่างไรครับกับดรธัญพรกฤติทายาวุฒิผู้อำนวยการ ยู เอ็น Global Compact ประเทศไทยครับ สวัสดีครับดรครับ ขอเรียกว่าพี่ปุ๋ยนะครับ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้พี่ปุ๋ยจะมาฉายภาพอะไรให้คุณผู้ชมทราบถึงความยั่งยืนครับ
เรามองเห็นอนาคตว่ายังไงก็ร้อนใช่ไหมกำลังจะมาช่วยคุณแซค
ใช่ครับ
cool down หรือว่าทำให้เย็นลงนิดนึง ด้วยการหาประเด็นค่ะว่าถ้าทำเรื่องเหล่านี้จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น
อ่า
นับเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องมาเน้นกันค่ะว่าประเด็นที่เราจะคุยกันน่ะมีแค่ห้าเรื่อง แล้วห้าเรื่องนั้นคืออะไรที่จะมาช่วยเราค่ะ
ครับ อ่า มีส่วนสำคัญเพราะคุณผู้ชมสามารถช่วยเราทำได้ด้วยในห้าเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นน่าสนใจอย่างยิ่งสักครู่มาติดตามกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ